สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านเนาะ โอ้ฝนตกนะฮะ เอฟ ซี นะ โอ้น้ำไม่ไหล ตกแป๊บเดียวนะฮะ เอฟ ซี น้ำน้ำมันค้างตรงนี้เลยนะ เอฟ ซี เพราะว่าผมถมดินนี่ นะ อ่าให้ด้านนี้สูงนิดนึงนะฮะเผื่อมันยุบตัวนะครับพี่น้อง อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับ โอ้ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยนะ เอฟ ซี ตกหน่อยแท้พี่น้อง ตกแป๊บเดียวนะครับผม โอ้ ติดตีนเลยนะ เอฟ ซี นี่ ตกหน่อยเนาะ ลงแห้งพอ สวนยางผม ฟื้นตัวเร็วหน่อยนะฮะ เอฟ ซี นี่นะ ดีกว่าไม่ตกนะครับผม ดิน โอ้เวลาฝนตกนี่หอมกลิ่นดินเนาะ ทุกท่าน โอ้ มืดฟ้ามัวดินนะแต่เช้านะครับผม <coughs> นะ สมุนก็ คึกครื้นนะฮะฝนตกนะครับ ตอนนี้ก็ตื่นแต่เช้านะครับผม ก็เตรียม เดินทางนะครับ วันนี้ผมจะ เดินทางไปที่อำเภอวานอนนะครับผม เพื่อที่จะไป ดูเหล็กนะฮะเพราะว่า ทางร้านนะ ได้ไลน์มาบอกนะครับว่าเหล็กเข้าเมื่อวานนะครับวันนี้มา เลือกได้เลยนะครับ ก็จะ ไปซื้อเหล็กนะ มาคืนไว้นะครับพี่น้อง นะเพราะว่า เราไปทำบ้านแม่เปานะเราก็เอาเหล็กของผมนะไปทำก่อนนะครับ ก็ <coughs> ไป ซื้อมาไว้นะครับพี่น้อง ซื้อมาไว้แทนเนาะ โอ้แจ๋วเลยนะครับ ตกหน่อยโพดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาอีกเด้อเทวดาเอ้ยนะ นี่ครับ มืดฟ้ามัวดิน นะ ก็ มันร้อนเนาะ เอฟ ซี สามสี่วัน ขึ้นหลังเนาะ ร้อนแบบโอ้โห ร้อนมากเลย นี่ครับ ต้นทุเรียนผม หญ้าตรงนี้มันสวยเนาะ นะครับอากาศมันร้อนเลยนะผมก็เลยไม่ ไม่ทำการไดหญ้านะฮะ ก็ให้มันปกคลุมนะเก็บความชื้นไว้ก่อน นะครับผม นี่ เจ๋วเลยต้นทุเรียนต้นนี้เนาะ ก็ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ รอบๆนะไม่ใส่เยอะนะครับ ให้มันได้กินปุ๋ยหน่อยนะ <coughs> ต้นยางผมเตสีแห้งเนาะพี่น้องเนาะ นะฝนตกมาแล้ว นะครับ <coughs> หลังจากที่ ขึ้นไปดูแล้วเนาะ ไฟก็ไหม้นะครับ เดี๋ยว ถ้าฝนตกนะครับผมจะ เอาเครื่องตัดหญ้าเนาะไปตัดให้มันเตียน นะ แล้วก็ หาซื้อปุ๋ยมาใส่ ในปีนี้นะครับ น่าจะไม่ได้กรีดเนาะ ปีนี้นะครับเนื่องจากไฟไหม้เนาะ ก็ใส่ปุ๋ยนะ ให้มันฟื้นตัวก่อนนะครับ ผมก็กังวลอยู่นะถ้าฝนไม่ตกนี่ นะกลัว ต้นยางมันตายนะครับ แต่อันนี้มัน ฝนตกมาแล้วก็น่าจะไม่ไม่ตายเนาะ แต่ก็ต้องขึ้นไปดูก่อนนะครับ ดีใจแห้งพี่น้องโอ้ มืดฝนมาแล้ว ทางนี้ครับ โอ้โอ้โอ้อะไรสมุน แน่ใจเย็นลูกใจเย็น อ่า ฝนตกปุ๊บนี่อยากขึ้นเขาปั๊บเลยนะครับ <coughs> น่ะน่ะน่ะนั่น เดี๋ยวได้ขึ้นแน่นอนเดี๋ยวขึ้นแน่นอน เช็คดูน้ำก่อนนะฮะ เมื่อคืนเนาะ น้ำไม่ไหลนะครับผมก็เลยเอะใจมันเป็นอะไรน้ำถึงไม่ไหล นะครับ พอดีเนาะ เขา โอ้ น้ำแรง เขาเปิดตลอดเวลานะฮะนี่ครับ น้ำแรงมากนะฮะ เอฟ ซี เขาเปิดใช้เนาะเขาเปิดใช้แล้วเขา เขาไม่ปิดวาล์วให้นะฮะน้ำก็เลยไม่ไหลมาด้านนี้เนาะ เขาเขา ตรงที่เขาเปิดใช้นี่ เขาเขาต้องปิดวาล์วนะฮะ น้ำมันถึงจะไหลมานะ เพราะว่าตรงที่เขาใช้มันมันต่ำนะฮะ น้ำมันจะไหล นะไปค่อนอยู่กับเขาเนาะ จะไปโฮมอยู่กับเขานะฮะ เอฟ ซี นะ ไม่ใช่ตรง ที่ผมไปถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเนาะ อันนั้นเนี่ยมันต้องเปิดตลอดเนาะวาล์วตรงนั้นนะครับ นะ อันนี้นี่ เขาใช้นี่เขาต้อง เขาใช้เสร็จนะเขาต้องปิดนะน้ำมันถึงจะ ไหลมาหาผมนะครับ เพราะว่าถ้าเขาไม่ ไม่ปิดให้นี่น้ำมันจะไหล ไปทางเขาตลอดเพราะว่าทางเขามันต่ำนะฮะ ของผมมันสูงเนาะ นี่ ฐานหญ้าผมก็เอาไว้แบบนี้เลยนะครับ รถรถแบบนี้เลยนะ เอฟ ซี นะ ส่วนมากเขาจะใช้เป็นสปริงเกอร์เนาะ แต่ผมใช้สายยางรถแบบนี้เลยนะฮะ ติดไม่ติดก็ ช่างมันนะครับ <laughs> ปลูกจะมีตามเกิดนะครับพี่น้อง อ่า แต่ไปเห็นนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ที่บ้านพังแดงเนาะเขาปลูกทุเรียนเยอะเลยนะครับ อ่าแล้วก็ต้นต้นใหญ่มากนะครับ เห็นหลายหลังอยู่หลังคาเนาะที่เขาปลูก ต้นทุเรียนนะฮะ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ นะเจอกันใหม่ นะครับพี่น้อง <coughs> ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ